สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะชวนทำแครกเกอร์ทูโทนค่ะ จะคล้ายกับเมื่อวานแต่ต่างกันที่รสชาตินะคะ ส่วนผสมทั้งหมดดูได้จากหน้าจอหรือที่คำบรรยายใต้คลิปนะคะสำหรับเนยสดและไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวเราจะเอาไปตุ๋นหรือเข้าไมโครเวฟให้ละลายรวมกันนะคะ แล้วก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์กับนมผงเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของไข่ไก่ให้แยกไข่แดงออกนะคะ ใช้เฉพาะไข่ขาวค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ทำเหมือนกับคลิปเมื่อวานเลยนะคะ ใส่ไข่ขาวลงไปในชามผสมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายป่นนะคะ จากนั้นตีด้วยตะกร้อมือ จนขึ้นฟูเล็กน้อยไม่ถึงกับตั้งยอดแบบเมอแรงที่ทำชิฟฟ่อนนะคะ ตีไปเรื่อยๆสีของไข่ขาวจะขาวนวลมากขึ้นมีฟองอากาศนะคะ แล้วก็จะข้นหนืดขึ้นนะคะ พอได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็หยุดตีได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ใส่เนยสดกับไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวที่เราตุ๋นให้ละลายไว้แล้วลงไปนะคะ แล้วก็ตีต่อแค่พอเข้ากันตรงนี้ไม่นานนะคะ จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์กับนมผงที่เราร่อนไว้แล้วลงไป แล้วก็ตีแค่พอเข้ากันค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใช้พายยางคนตะล่อมต่อค่ะ จากนั้นแบ่งส่วนผสมออกมา 100 กรัมนะคะ ตรงนี้เราจะเก็บไว้เป็นส่วนของสีขาวเป็นรสนมนะคะ ส่วนที่เหลือที่ยังอยู่ในชามผสมเราจะเติมชาเขียวลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแบ่ง สีละประมาณ 1 ช้อนนะคะ ลงใส่ลงในถุงบีบค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ตกแต่งทำลวดลาย ของแครกเกอร์นะคะ ทำครบทั้ง2สีแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตัดปลายถุงบีบนะคะ แล้วเราเปลี่ยนมาทาหน้าแครกเกอร์ด้วยบราวนี่รสชาเขียวกับรสนมเตรียมรอไว้แต่งหน้าได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ตามลวดลายตามชอบเลยค่ะ พอเราทำครบหมดแล้วนะคะ ก็เอาเข้าอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 140 องศาไฟบนล่าง เป็นเวลาประมาณ 25-30 นาทีขึ้นอยู่กับความหนาบางของบราวนี่ที่เราทาลงบนแครกเกอร์นะคะ อบเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นแครกเกอร์จะกรอบขึ้นอีกนะคะ แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ